สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Lovely Sakura นักสืบพี่แตงกวามาแล้ว วันนี้มาจากน่าจะเป็นน้องน้ำชาค่ะ ตอนแรกพี่ก็หาปุ่มที่ว่าอยู่นานเลยนะคะ จนกระทั่ง get ขึ้นมาว่ามันน่าจะเป็นชุดอู่ซ่อมรถมากกว่า แล้วดูภาพนี้อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลาค่ะ ก็ชนกันจนรถคว่ำเลยนะคะ แล้วทำไมเรียกว่ารถคว่ำเนี่ย ทั้งๆที่มันหงาย ก็อาจจะมีบางคนที่รู้อยู่แล้วนะคะ อันนี้พี่ก็รู้อยู่แล้วแต่ไม่เคยเอามาทำเท่านั้นเอง ใส่ชุดอู่เนี่ยเราสามารถซ่อมรถฟรีได้ เพียงกดที่ปุ่ม Repair Shop ค่ะ รถก็จะมาที่อู่แล้วก็ซ่อมทันทีเลย ขอบคุณมากค่ะ ที่ติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย